ทรงพระเจริญ
สวัสดีครับพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพภาคอีสานจัดงานปีนี้ นะครับปีที่แล้วเราจัดที่สงขลาภาคใต้ปีนี้ก็คิวภาคอีสานปีหน้าก็จัดที่ภาคเหนือนะครับ พุทธคริสต์อิสลามเรารวมกันทั้งหมดเลยนะครับก็ขอเชิญพี่น้องมาร่วมรักร่วมสามัคคีเพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ เราจะยึดมั่นขอความเป็นธรรมให้ผู้สูงอายุคนแก่คนชราคนพิการทหารผ่านศึกซึ่งเป็นบุญคุณต่อประเทศชาติเราจะร่วมกันผลักดันให้บุคคลเหล่านี้ เป็นบุคคลที่มีเกียรติได้รับเกียรติและได้รับโอกาสจากประชาชนนะครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด วันนี้แล้วครับเปิดงานห้าโมงเย็นเดี๋ยวตอนบ่ายเราก็จะแห่นาครอบบึงพระลานชัยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญกินฟรีตลอดงานนะครับที่นี่เรากินเลี้ยงกันตลอดงานเราญาติพี่น้องกันพุทธคริสต์อิสลามนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวน ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด นะครับที่วัดบึงพระลานชัยที่นี่ขอขอบคุณและขอเชิญชวนข้าราชการประจำข้าราชการการเมืองข้าราชการทั้งหลาย นักธุรกิจในจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ขอขอเชิญทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
บดินทระเทพยาวรางกูลเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่สิบประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรมขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและดามด้วยน้ำพระทัย
จริงๆ พวกเราก็ รักในหลวงเนาะ ก็อยากบวชบวชให้ท่าน นะครับใน ความ ภูมิใจของเรา ที่ ได้ทำกุศล
เพราะเราอยู่ในดินแดน อีสานล้านช้าง ประเทศไทย ทุกๆที่มีขนบธรรมเนียมประเพณีกระทำพิธีตามขนบ เพื่อดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรม พระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุข เราเป็นผู้มาพึ่ง ต่อจากนี้ขอให้ท่านทั้งหลายได้รวมจิตรวมใจ ผู้ที่จะเตรียมเข้าบวชบำเพ็ญที่มันยิ่งยวดขึ้นไปกว่าเดิม เหมือนการสละแล้วซึ่งผมสละแล้วซึ่งคิ้ว อันเป็นกุศล ที่จะน้อมนำกล่าวบทอนุโมทนากับการ ประกอบพิธีกรรมบายศรีสู่ขวัญณโอกาสนี้ต่อจากนี้ไปครับ พระจันทร์จรตนมีรัศมีเฮืองหุงพระลาหูพุงอาสุรินโทตน ยาทัตละตา พยาวิโรเทวดาทั้งหลายอัญญายังรู้สัตวสนุกรรมประสิทธิ์และบัดนี้พุงคาทั้งหลายหมายมีสัมมาทิฏฐิอันดำดีชอบประและเตือนกวง ทั้งยำนำกวางและวังฮีโบขวาละนีและยอมยา
อันนี้เป็นโรงครัวนะครับโรงครัวที่กินฟรีกันตลอดงานแล้วก็ฝั่งนู้นก็มีต้นไม้แจกฟรีด้วยและก็ข้างหลังก็เป็นบูธขายของของพี่น้องชาวจังหวัดอีสานจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศนะครับมาร่วมรักร่วมสามัคคีปกป้องสถาบันเชิดชูสถาบันขอเชิญมาชมนิทรรศการต่างๆของชาวบ้านภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับวัฒนธรรมคุณธรรมประเพณีไทย ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ที่จังหวัดร้อยเอ็ดวัดบึงพระลานชัยนะครับอย่าลืมมาที่นี่ชมนิทรรศการภาคภูมิใจมา วัฒนธรรมไทยของเราจะพร้อมกันที่นี่เหนือกลางอีสานใต้มาทั่วประเทศเลยนะครับขอเชิญครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะคะที่มาร่วมงานเฉลิมฉลองนะคะพระราชสมภพในวันนี้เราเริ่มต้นจากวันนี้เป็นวันเปิดงานเป็นวันแรกนะคะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะคะเราจัดงานนะคะเฉลิมฉลองนะคะเทิดไทยองค์ราชันในปีพศสองห้าหกหกนะคะบูธนี้นะคะก็จัดกิจกรรมนะคะล้วงไหทองคำไหเงินไหทองนะคะเพื่อนะคะชิงรางวัลได้รับรางวัลนะคะที่ทุกท่านนะคะจะประทับใจแน่นอนนะคะบัตรละยี่สิบบาทนะคะยอดเงินสมทบนะคะเราจะมาร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องของการจัดงานนะคะเฉลิมฉลองนะคะและดิฉันวันวิสาโสดาพร้อมคณะประชาชนคนรักในหลวงนะคะขอเชิญชวนนะคะชาวไทยทุกๆคนที่อยู่ในร้อยเอ็ดหรือต่างจังหวัดที่ได้ดูวิดีโอนี้นะคะให้มาร่วมจัดงานเทิดไทยองค์ราชันกับเราณ วัดบึงพระลานชัยนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
คุยกับคณะประชาชนคนรักในหลวงที่ตั้งใจมาเหนือกลางอีสานใต้ครับ เชิญพบกับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณมากนะครับการศึกพิการแห่งประเทศไทย แล้วก็เป็นลูกขององค์พระเทพรัตนราชสุดาองค์กุมารีนะครับเพราะว่าผม เป็นทหารโดนระเบิดจากยะลานะครับแล้วก็กินเดือนขององค์พระเทพท่านสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องเกิดจากประชาชนรักในหลวงทำไมสถาบันของเราถึงสั่นคลอนทำไมเราจะต้องปกป้องสถาบัน แต่ก็มาด้วยความเรียบร้อยก็เป็นตำรวจที่น่ารัก นะครับตัวแทนผู้ว่าก็ได้ส่งมาเราก็ปลาบปลื้มและเราก็ขอขอบคุณ ผมเจอคนที่อำเภอบ้านขวางจังหวัดขอนแก่นสามคนอสมก็คิดว่าดีแล้ว นอนแค่ไม่ไปนอนห้าปากรออาหารแค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะปลุกจิตสำนึกและเราจะผลักดันให้ผู้สูงอายุคนแก่คนชราทหารพิการแห่งประเทศไทยเนี่ย เราจะเป็นจุดยืนและเราจะต้องเป็นรากฐานของต้นโพไม่ใช่เรื่องเราก็สามารถบอกพ่อได้เดี๋ยวพ่อก็ปรามเองว่าอย่าไปรังแกลูกอย่าไปรังแกลูกคนเล็กคนน้อยครับและหานี้ลงทุนเกือบล้านอีกช่วยกันรณรงค์มาเถอะครับรักพ่อหลวงแดงเขียวขาวดำเราเป็นพี่น้องกันพุทธคริสต์อิสลามเราจะไม่ทะเลาะกัน เราเป็นประเทศเมืองยิ้มจับมือกันเจอกันยิ้มกันพูดจาปราศัยไมตรีจิตมันสร้างบรรทัดฐานและมันสร้างความให้น่าอยู่ของประเทศไทยให้สมกับประเทศไทยเมืองยิ้มผมในฐานะที่เป็นประชาชนคนรักในหลวงผมก็จะเดินทางต่อไปทั่วทั้งประเทศและผมแจ้งให้ท่านทราบด้วยวันที่ ยี่สิบเก้าเนี่ยผมจะประมวลภาพส่งให้พลเอกกิติรัตนฉายาเพื่อนำไปให้ในหลวงท่านทอดพระเนตร ว่ากิจกรรมที่เราทำเนี่ยเราทำขนาดไหน ใครทำอะไรเอาว่างก็คิดเอาเอง ใครที่ทำดีคิดดีพูดดีมันก็จะได้ดีใครที่ความคิดที่ไม่ดีก็แล้วแต่เวรแต่กรรมสร้างกันเอาเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมขอฝากให้พี่น้องมีจิตมุ่งมั่นรักกันสามัคคีกัน ขอให้พี่น้องมีความสุขทุกท่านนะครับนอนหลับวันนี้คืนนี้อย่ากลับก่อนแต่ว่าดูก็เล่นบนเวทีกันก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณท่านประธานนะครับ
ให้ ทะเลิงถวัลย์ลยราชสมบัตินานไกล ปวงข้าถวายพรชัยขอให้พระองค์ทรงพระ เจริญ
สุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ อิมินาสกาเลนะ คณทายา ติสรเน นะสห นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สัพพะทุกขวินาสายะ ปะริตังภูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะ
เจริญพระพุทธมนต์เย็นในวันนี้ซึ่งเป็น เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลให้กับคณะ
ทรงพระ เจริญ
ก็กราบขอบพระคุณ
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรสุขีติกา โยโกภวะสัพพิ ติโยอันตวันวิจโย โห หิชยาสุชยมังคะเร อปราชิตปัลลังเกสีเสปตเวโปกะเร
เราเรียนเชิญไปเที่ยวชมนะคะเดินไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะขึ้นบนโบสถ์แล้วก็เดินสะพานแล้วก็ องค์ราชันเพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ท่านเรียนเชิญท่านอาจารย์เภสัช เอาเอานั่ง เอาตรงนี้แหละให้ลูกหลานคนฟ้อนรำขึ้นบนก็ได้
นะครับแต่วันนี้ฟังบทตัวเล็กๆนี่ก่อนนะครับก่อนเข้าสู่บทลำนำของแม่ชยวันดำเนินและแม่กฤษณาบุญแสนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอ โอ้ย เอาเสียงล่ำนำเสียงแค้นแทนคำเว้า เอาภาษาของท้องถิ่น นี่ล่ะคือมรดกของแผ่นดิน ถิ่นอีสานพื้นบ้าน มีนานเฮ้ยน เอินบาลำเอ้ยมีนาน เอินบาลำโนเทระเจ้าทุกทุกรูปผู้เป็นสงฆ์ผู้ดำรงธรรมพระศาสดาเอาไว้ให้ยังสีเหลืองเหลี่ยมเทียมเมฆาใสซองสีเหลืองพร้อมซองแจง เฮาแยงแล้วก็อุ้มตาสีเหลืองเหลืองนั่นหน้าหากบ่แม่นแนวใดนั่นล่ะคือสีของธงชัยแห่งสัพพโนเจ้า ผู้ที่พาเฮาขามนิรพานวิมานมานักปราชญ์ไปเส้นนี้แต่นานลำกว่าสิถึง ศิลปินพื้นบ้านอีสานจะขอเล่าเอาภาษาพื้นบ้านน้ำน้อมกราบธุลี ฟ้าไม่ใสส่องแจ้งแสงสว่างตะการตาจากบาดาลถึงเมืองพล เชิญสมบ่มีแล้วทละรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ์พระวชิระเก้าเจ้าอยู่หัวทรงปกครองไผ่ฟ้า สยามกวง ยุคสมัยงามพระจริยวัตรและงามธรรมะองค์กษัตริย์รัศมัยเรื่องร้องดังทองท่าแควนราชวงศ์ดำรงเน่นอยู่ใจแก่นปวงประชา ขอจงมาซอยคำแผ่นดินใหม่ให้ใสเย็นเป็นแสงทองยามสายทรงประกายใสเก่ง มอบกายถวายชีวิตนี้ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์ทุกพระองค์
โอ้ ย ขอเดชะใต้ฟ้าละอองธุลีพระบาทปกเก้าปกกระหม่อม ปวงชาวไทยขอนอบน้อม ลำลอง ทรงพระพร วันดิถีมหามาตถือเป็นวันสำคัญของชาติยิ่งใหญ่ของชาวไทยเนื่องในมหามงคลสมัยวันเฉลิมพระชนมพรรษาแห่งองค์กษัตริย์เจ้า เป็นอย่างเยื่องแบบอย่างนำทางของประสบนิกรทั่วไทยเฮา คน นับเป็นบุญเหลือล้นคนไทยเฮา ได้อบอุ่น ให้เมตตาธรรม พร้อมคำเป็นคนดีซ้ำทำให้เนี่ยฮักกันส่งสืบสานปณิธานรัชกาลที่เก้าอีกซ้ำแย่งข้อเมตตาธรรมนหุ่มหอ ดังพระองค์ทรงพระพรขอพระองค์ทรงสถิตเสถียรยังบัลลังก์ทอง ให้นานเนนสวราชา เอเอโอ้ย โอ้โอ้ย นอ
พี่ชวีวันดำเนินเรียกคุณพี่นะคะเพราะว่ายังหนุ่มๆยังอ้อๆอยู่นะคะคุณพี่
แต่ละจังหวัดของภาคอีสานเขาก็จะมี เครื่องดนตรีที่เป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด อย่างกาฬสินธุ์เนี่ยก็จะมีโปงลางนะครับขอนแก่นก็จะมีแคน แล้วก็มี หลายๆจังหวัดที่ยังไม่ได้มีเป็นสัญลักษณ์เครื่องดนตรีกำลังมีการส่งเสริม
ค่ะ ค่ะ เป็นการถวายพระพรนะคะ วางพานพุ่ม
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานมิ่งขวัญชาวไทยพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่เป็นศูนย์รวมใจของไทยทั่วลา พระจักรีวงศ์ มั่นคงคู่ไทยนานมา องค์พระสยามเทวา ปกปักรักษา ชั่วกาลนิรันดร์